สวัสดีครับ พี่น้องป้องปายสุผู้สุคนครับผม มื้อนี้มาเบิ่งพ่วงข้างครับ ใส่กับ RC ครับผม ถือว่าเป็น RC นี่ยุคแรกๆ ก็เป็นพ่วงข้างครับ คนส่วนมากสิเอามาติดช่วงประมาณ 6-7 ปีคืนหลังครับผม สิเป็น RC ครับ อาซี 100 อาซี 80 นะครับ ช่วงนั้น พี่น้องสิพากันมาติดครับ กับผมประมาณ 2 ปี 2 ปี 3 ปีแล้วครับ บ่ทันได้เห็น RC ที่มาติดซาเล้งครับ ก็ถือว่าเป็นรถพ่วงข้างในตำนานก็ว่าได้ครับ RC คันนี้ครับ เพิ่งเคยเห็นมานะครับ เพราะว่าหลายปีแล้วนะครับ ที่บ่เคยเห็นที่คนเอา RC ส่วนมากก็สิมีออกเป็นเวฟ เป็นพวก ถ้าเป็นพวกนั้นก็เป็นเทน่า GR นี่ก็บ่ค่อยมีครับ ส่วนมากหลายเวฟ 100 เวฟ 110 อะครับ ตัวใหม่ สภาพก็ยังสวยๆ เลยครับ RC คันนี้ นี่ครับ สตาร์ทยังติดง่ายครับ ตึงตึงได้อยู่ครับผม นี่ครับ ติดกับซาเล้งบ่าว ตจว แหละครับผม พี่น้องมีแบบ RC เพิ่นก็เอา RC มาติดครับ แต่ก็ถ่ายพี่น้องได้เบิ่งครับ อาจสิบ่เคยเห็นติดกับ RC ครับ เคยเห็นติดแต่เวฟกับเวฟ 110 เท่านั้นครับ นี่นะครับ RC อันนี้ติดราคา 4,800 นะครับ พร้อมติดตั้งซาเล้งผมนี่ครับ 4,800 ครับผม เช่นเดิมเช่นเคยครับ มีไฟครับผม นี่ครับ เป็นยางใหม่นะครับ ขอบเก่ายางใหม่ โช้คใหม่ครับผม เฟรมใหญ่ครับ โช้คสามตัวครับ แบบนี้ครับผม แต่ว่ามื้อนี้มาติดกับเจ้า RC ครับ เป็นรถในตำนานอีกคันหนึ่งครับ ถือว่ารถในตำนานก็ว่าได้ครับ เริ่มแรกๆ นี่แหละครับ ใส่ RC เพราะว่าช่วงนั้น RC หลายครับ 5-6 ปีคืนหลังนะครับ แต่เดี๋ยวนี้ก็พัฒนามีแต่เวฟครับ ส่วนมากหลายแต่เป็นเวฟ เป็นยามาฮ่าเฟส เป็นเวฟ เป็นนี่แหละครับ เป็นซาเล้งบ่าว ตจว เองครับผม ส่วนบ่าว ตจว ก็ติดประมาณนี้ครับ นี่ครับ รถในตำนานก็ว่าได้ครับ RC รถในตำนาน ทุกมื้อนี้ก็อาจสิน้อยแล้วครับ ได้3-4 ปีเพิ่งเห็นมาเนี่ยนะครับ คันนี้แหละครับเป็นอาซีที่ยังมาติด นอกนั้นก็เปลี่ยนอาซีออกเป็นเวฟ เปลี่ยนอาซีใส่เวฟ เวฟบ่เวฟ100ก็110 125ก็มีนะครับใหม่ๆแกะกล่อง แต่อันนี้ก็ดุลพินิจ คือเพิ่นมีมันใช้ได้ครับ ประหยัดพี่น้อง บ่อยากซื้อใหม่ก็อันนี้ก็ได้ครับเบาดีกันครับใช้อาซีนี่เบาดีครับ นี่ครับ แต่ปัญหาของอาซี ถืกฝนบ่ได้ ตัวนี้น่าจะเป็น RC 100 รถในตำนานครับ เป็นอีกคันหนึ่งครับผม เป็นอีกคันหนึ่งเป็นรถในตำนานอีกคันหนึ่งที่ว่าเข้ากับพ่วงข้างนะครับ เข้ากับพ่วงข้างที่เขาได้ดีมากๆนะครับ RC ครับ สำหรับ ผู้หญิงผู้เฒ่าผู้นั้นสำหรับคนหัดรถใหม่เพราะว่าหนึ่งมันสิไปบ่เร็ว ไปช้าๆ ไปตามของมันครับ ครับผม ถ่ายพี่น้องในเบิ่งครับผม บ่ได้เห็นมาแตะโดนแล้วเลยถ่ายพี่น้องเบิ่งพี่น้องอาจสิเห็นแต่ผมถ่ายติดกับเวฟกับ ตัวอื่นครับ ในเวลา3 ปีนี่ครับบ่ทันได้มีถ่ายอาซีพี่น้องแล้วผมก็บ่ทันได้เคยติดกับเวลา ในเวลา3 ปีขึ้นหลังนี่ครับ บ่อาซีบ่ทันได้ติด ให้ผู้ใดครับ นี่นะคันแรกในรอบ3 ปีครับผม มีอาซีแล้วครับมาติด นี่นะครับผมถ่ายพี่น้องในเบิ่งครับ พ่วงข้างในตำนานก็ว่าได้ครับผม รถที่ติดพ่วงข้างในตำนานครับรถติดพ่วงข้างในตำนานครับผม 7-8 ปีขึ้นหลังเนี่ยครับเป็นอาซีเลยครับผมอาซี100อาซี80ครับผม ถ้าผู้ใดสนใจครับผมพ่วงข้างครับผม ผมอยู่อำเภอนาโพ อยู่จังหวัดบุรีรัมย์อำเภอนาโพตำบลบ้านคู บ้านโนนสาดครับผม แบบนี้ ราคานี่ 4,800 ครับพร้อมติดตั้งขายปล่อยกับ 4,200 ครับผม คือสั่งไว้แล้วพี่น้องมาเอาไปติดตั้งต้นหนา 4,200 ครับ ถ้าเป็นล้อแม็กบ่าว ตจวขายอยู่ 5,000 ครับ 5,000 พร้อมติดตั้งถ้าว่าติดตั้งก็ 5,500 ครับผมโอ้ย 4,500 ครับ พี่น้องอาจจะได้เบิ่งหลายคลิปแล้วครับ อาจจะเบิ่งความกว้างความยาวความนี่นะครับผม คลิปใดบ่ได้เบิ่งก็นี่แหละครับประมาณนี้ครับผม คลิปนี้ฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้บ่าว ตจวครับผม คลิปนี้สวัสดีครับเบิ่งรถในตำนานครับพี่น้อง